ครูบุญ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ Random รอบดึกนะคะ ไม่มีหัวข้อเช่นเคยค่ะ จะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ถ้ารู้สึกดี รู้สึกใช่ รู้สึกตรงก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตามและอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ Random นี้นะคะครูบุญจะให้ Book and Answer นะคะ เพื่อนะคะบอกหัวข้อนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วเราจะรักกันได้ไหมนะคะ แรนดอมนี้นะคะก็น่าจะมีนะคะคนข้างรักคนเพ้อนะคะ <laughs> จากหัวข้อนะคะแล้วเราจะรักกันได้ไหม ขอเช็คพลังงานตัวตนหลักแรนดอมนี้ค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนหลักของแรนดอมนี้นะคะ หกดาบเลยนะคะตัวตนหลักแรนดอมนี้อาจจะเพิ่งหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งหรือ move on ออกจากความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเจ็บปวดเสียใจ toxic นั่นเองคนธาตุลมกุมตุลมิถุนคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีเกณฑ์ว่านะคะแรนดอมนี้จะมีอะไรที่เป็นสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่คุณเพิ่งหันหลัง move on ออกมาจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาขอพูดคุยเจรจาเพื่อง้อขอคืนดีนะคะไพ่ Lover นี้เห็นหน้าไพ่ไหมคะ พลังงานเพศชายเนี่ย ยิ้มกุ้มกิ่มแต่พลังงานหน้าไพ่ของเพศหญิงจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจนะคะแปลว่าแรนดอมนี้มีคนนะคะอยากจะมาง้อขอคืนดีนะคะและก็มีบางคนที่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ คนราศีเมษพลังงานของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวพ่อไม้คนต่างชาติคนที่ทำงานอะไรเกี่ยวกับ ข้าราชการเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นคนที่ค่อนข้างมาดขรึมนิ่งขรึมนะคะเป็นคนดุหน่อยนะคะคนคนนี้ หึงหวงเงียบๆนะคะ The Emperor นี้เป็นคนที่มีมาดค่ะแล้วก็จะออกมีอีโก้มีอัตตาไม่ค่อยพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หากใครคนนี้ติดต่อเข้ามาแสดงว่า คิดมาอย่างดีแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้เยอะปากหนักนะคะ หกไม้จะกลับเข้ามาเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ จะมาขอคืนดี จะมาสู้มาลงสนามแข่งขัน ถ้าคุณมีนะคะ มีคนในความรักความสัมพันธ์เยอะ มีคนจีบเยอะนะคะ คนคนนี้พร้อมสู้นะคะ ไพ่หกไม้ เขาเป็นคนที่ชอบสู้อยู่แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สไตล์คนนี้ไม่ชอบอะไรง่ายๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องเหนื่อยนะคะ ถ้าเขากลับมาก็ปล่อยให้เขาเหนื่อยนะคะ เจ็ดถ้วย สิบเหรียญกลับมาครั้งนี้ ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าแรนดอมนี้คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมากนะคะ เจ็ดถ้วย ส่วนตัวเขาเนี่ย สิบเหรียญ อยากจะมั่นคงนะคะ ชัดเจนกับคุณมากๆ อยากจะกลับมาเป็นครอบครัว หากคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกัน พลังงานเพศหญิง คนธาตุลมกุมตุลมิถุน เป็นคนที่ค่อนข้างดุค่ะ เป็นคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็แบบไม่ค่อยจะเปิดรับในความรักความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าเป็นใครคนนั้นที่เคยมีประเด็นกับคุณนะคะ คุณค่อนข้างแบบมั่นใจในตนเองนะคะ เคารพในตนเองมากๆ ความรักความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นพลังงานเพศหญิงที่เคยตัดจบไปแล้วนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะด้วยนะคะเนี่ย ห้าถ้วย ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานกว่าที่คุณจะทำใจกับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าดูแล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่อัตตาเยอะ อีโก้เยอะนะคะ ในตอนนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์จึงทำให้คุณอาจจะต้องหันหลังออกมา ถอยออกมาเองนะคะ เจ็บปวดเสียใจในช่วงเวลานั้นนะคะ อยากจะอ่านให้ฟินฟิน <laughs> แต่พลังงานไม่ฟินเลยนะคะ หน่วง หนึ่งดาบ คนคนนี้เขาคิดมาอย่างดีแล้วนะคะ หนึ่งดาบ เขาคิดมาอย่างดีแล้วว่าจะชัดเจนกับคุณ จะเลือกคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างดุ เป็นคนที่เคารพในตนเอง ชัดเจนในตนเอง มีมาตรฐานในตนเอง พลังงานค่อนข้างแบบ ถ้าจะวัดกันในเรื่องอีโก้อัตตาเนี่ย คุณก็ไม่แพ้เขานะคะ ในตอนนี้ ดังนั้นเนี่ย ต้องกลายเป็นเขานะคะ ที่ต้องยอมสยบ ยอมลดอัตตาอีโก้ เพื่อมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ เพราะถ้าจะให้คุณเข้าไปเนี่ย ราชินีดาบไม่เข้าไปอย่างแน่นอนนะคะ และยิ่งถ้าพลังงานเพศหญิงเป็นคนตัดจบเนี่ย แน่นอนว่าคุณไม่กลับเข้าไปในความรักความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ เพราะว่ามีไพ่สื่อสารนะคะ แล้วก็เปิดประเด็นมาว่า แล้วเราจะรักกันได้ไหม เขาอยากสื่อสารอะไร เก้าไม้คุณบล็อก ช่องทางสื่อสารการพูดการสื่อสารกับเขาหรือเปล่านะคะ หรือแบบส่งไลน์มาไม่อ่าน โทรไม่รับ หรืออาจจะเป็นเขาเองก็ได้นะคะ ที่สร้างกำแพงใจเองนะคะ บล็อกเองนะคะ แล้วก็ <laughs> ง้อเองนะคะ คนคนนี้ เดวิลเสพติดคุณหนักมาก ลุ่มหลงคุณมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะคะ พลังงานคนราศีมังกร ห้าดาบค่อนข้างทะเลาะกับตัวเองในหัว ทะเลาะในความคิดของตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ มีอีโก้เยอะนะคะ <laughs> กว่าจะทักเข้ามาเนี่ย กว่าจะติดต่อเข้ามาหาคุณเนี่ยไม่ง่ายนะคะ คนคนนี้ เขาจะสื่อสารว่าอะไร เขาจะสื่อสารว่าอะไร เดอะสตาร์ เขาบอกว่าคุณสวยดูดีมีเสน่ห์ เซ็กซี่มากๆนะคะ ที่เขาแบบ อยากจะสื่อสารกับคุณและเขามีความหวังกับคุณบ้างไหมนะคะ ที่เขาอยากจะถามคุณ เดอะสตาร์นี้ คนราศีกุมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนราศีกุมเองก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์ มีออร่า หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นพลังงานลักษณะนี้นะคะ ถ้าคุณถูกกระทำนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในจุดของ Public Eye ทำงานออนไลน์ สื่อสาธารณะ มี เอฟ ซี นะคะ แรนดอมนี้ บางคน สองเหรียญ เขาอยากจะกลับมาแบบ เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้อยากจะเข้ามาแบบ พยายามปรับ balance ปรับอารมณ์เยียวยาใจคุณนะคะ ว่าง่ายเลย ถ้าเกิด เดอะสตาร์ก็เป็นลักษณะของการเยียวยาใจอยู่แล้ว เขาอยากจะกลับมาเยียวยาใจคุณ ถ้าเขาเคยเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เสียใจก่อนหน้านี้นะคะ อยากจะสื่อสารอะไร เนี่ย หกเหรียญเป็นลักษณะของการมาแบบ ง้อขอคืนดีเลยนะคะ คนคนนี้ ถ้าเขากลับเข้ามาเขาสามารถคุกเข่าขอโทษคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้ Tower จะเข้ามาอย่างกะทันหันนะคะ คนคนนี้แล้วก็ เขาแอบมองแอบส่องแอบศึกษาคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณมีสื่อออนไลน์ เขาก็มองคุณอยู่พยายามศึกษาคุณอยู่ว่า คุณทำอะไร คุณชอบอะไร แต่ไม่เปิดเผยให้คุณรู้เลย ไม่กระโตกกระตาก แอบส่องเงียบๆนะคะ คนคนนี้ว่าง่ายเลยนะคะ อยากจะมาง้องอนขอคืนดีนะคะ เป็นไปได้นะคะ The Emperor จะมาคุกเข่าเหรอคะ <laughs> ถ้าทำได้ขนาดนั้นเนี่ยก็ ราชินีดาบต้องใจอ่อนแล้วไหม หรือเปล่านะคะ แรนดอมนี้ สองดาบเนี่ย เขาค่อนข้างคิดมากคิดเยอะนะคะ ใช้ทั้งเหตุผลตรรกะเซนส์สัญชาตญาณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในการเลือกที่จะตัดสินใจก่อนที่จะมา take action ในครั้งนี้ เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของประเทศที่ติดชายทะเลหรือจังหวัดที่ติดทะเลนะคะ คนคนนี้ คุณเป็นคนเทนะคะ ราชินีถ้วยนี้ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก เขากลัวคุณจะเทเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้ และเขาก็คิดนะคะว่าคุณจะเทเขาหรือเปล่านะคะ ห้าไม้กลัวการทะเลาะ กลัวว่าจะพูดคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจกันเหมือนเดิม กลัวความคิดเห็นจะไม่ลงรอยกัน พลังงานเขาแรงมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ สเตรนจ์เขายอมคุณแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ครูบุญขำเพราะว่าตัวตนเขาคือ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor คือคนที่ไม่ใช่จะยอมใครง่ายๆนะคะ แล้วมีสเตรนจ์อีก คนคนนี้ยอมคุณคนเดียวนะคะ ยอมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมีอีโก้ มีอัตตาดุดันแค่ไหนสุดท้ายแล้วสเตรนจ์หรือมังกรดุร้ายตัวนี้ก็ต้องยอมให้กับพลังงานเพศหญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าเธอค่อนข้างเอาอยู่นะคะ แบบถ้าเธออีโก้มา ฉันก็อีโก้หนักกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ จนต้องยอมนะคะ คนราศีสิงห์นะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้นะคะ สุดท้ายสี่เหรียญขี้หึงขี้หวงหวงมากๆนะคะ คนคนนี้ ยังยึดมั่นถือมั่นกับคุณอยู่เดท เป็นพลังงานคนที่ตัดจบกันไปราศีลัคนาพฤศจิก ราชาดาบเขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนเคลียร์ชัดกับคุณนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวถ้าเคยแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วก็จะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่เคยเป็นครอบครัวก็จะกลับมาชัดเจน ถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ว่าง่ายว่าจะชัดเจนกับคุณแล้วเลือกคุณแล้วนะคะ แต่คุณจะเลือกเขาไหม อันนี้ครูบุญก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เขาอยากจะบอกอะไรคะ เขาอยากบอกอะไร ไม่ใช่ไม่รักนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ แล้วก็ราศีธนูนะคะ คนคนนี้ เขาบอกว่าเขาพูดไม่ค่อยเก่ง ราศีเมษ มีเลขหกมาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเกิดวันที่หกหรือเดือนหกนะคะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ unfriend เขาไม่อยากจะเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นลักษณะของสิงโตอีกแล้วนะคะ ชัดเจนมากๆว่าคนคนนี้อีโก้สูงมากๆนะคะ เป็นคนดุดัน และเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนนะคะ อยากจะเป็นสามีภรรยา <laughs> แพ้ทางเธอนะคะ เขาบอก คนคนนี้เกี่ยวข้องกับเลขหกชัดเจนมากๆนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ แพ้ทางนะคะ ไปฟังเพลงนี้ได้ค่ะ ใครมารับชมแล้วรู้สึกดีรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ